ศิลปินที่เจ้าชู้เจ้าชู้ไอ้ไม่ใช่ที่เก่งที่สุดในประเทศไทยครับ
เคย <laughs> เคยรู้สึกในใจตลอดเวลาว่าทำไมผมถึงไม่พอดีกับแนวเพลงไหนสักทีสักทีสักที
มันเหมือนกับการที่คุณเจอตัวจน
เจอตัวจน
ตัวจน เห็นบอกว่าคุณต้องรับเงินเดือน
สิ่งที่ผมได้คือเงินอาทิตย์ซึ่ง
ซึ่งไม่ต่างอะไรกับผู้เดินเอกสารอะไรทั่วไป
ทำนองนั้นผมใช้คำว่าผมน้อยใจแล้วกัน
กล้ามากนะพากรมาด้วยเนี่ยกูบอกเลย
ผมก็ไม่คิดว่าพี่จะพูดเสียงดังขนาดนี้เออ
ยังจดจำไม่ลืมไม่เลือนยังทำเหมือนว่าเธอนั้นยังอยู่ทั้งที่ใจพอรู้เธอคงไม่กลับมาไม่มีวัน
ซีขอแนะนำแอสตาแซนทีนจากสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ผสานน้ำมันและอื่นๆรวม สิบสี่ ชนิด แอสตาเซีย สิบสี่ Complex ซี เอ็ม เอฟ มอบความห่วงใยใส่ใจคนที่คุณรัก
อาการอย่างผมเขาไม่เรียกว่ากลัวเมียเขาต้องเรียกว่าให้เกียรติคนที่เรารัก ไม่เลยไม่เคยสักวันที่จะทำให้เธอสบายใจสักครั้งนับไม่หวาดไม่ไหวกับไอ้ความจังไรที่จะจำใจยอมรับ ยังจดจำไม่ลืมไม่เลือนยังทำเหมือนว่าเธอนั้น
ขอต้อนรับศิลปินที่เจ้าชู้เจ้าชู้ไอ้ไม่ใช่ที่เก่งที่สุดในประเทศไทยครับ
เคย
น้องเป้ MVL
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นศิลปินในดวงใจผมมาตลอดแม้ว่าเราจะไม่ได้สนิทหรือเจอกันเลยแต่ผมอยู่ในทุกช่วงชีวิตของคุณเสมอเอาพูดเรื่องเพลงก่อนเลยเอาเพลงใหม่
ใช่
ก่อน
มันคือรากเหง้าอะพี่ผมพยายามจะมองหาสิ่งที่เป็นตัวผมมาโดยตลอดเปลี่ยนแนวเพลงไปหลายแนวเพลงมากเคยรู้สึกในใจตลอดเวลาว่าทำไมผมถึงไม่พอดีกับแนวเพลงไหนสักทีรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆตลอดเวลาจริงๆแล้วผมชอบแรปแต่ไม่ได้ชอบ beat แบบฮิปฮอปผมกลับชอบดนตรีสดแบบร็อกพอมาเจอแบบนี้ปุ๊บก็เลยมาเจอแนวเพลงแนวหนึ่งที่มันสามารถผนวกเอาแรปกับร็อกแบบดนตรีสดเนี่ยมารวมกันได้ดนตรีนั้นนะเขาเรียกว่า nu metal สมัยก่อนก็คือแบบพวก Limp Bizkit อัลบั้มที่มีแบบ Take อ่า
Roll and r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 oll yeah roll
ใช่ ใช่ หรือ Linkin Park อัลบั้มหนึ่งอัลบั้มสองพอมันย้อนกลับไปเราก็มองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นมันคือ
ครับ
inspiration ของเรามาตั้งแต่เราเด็กๆมันเหมือนมันเจอในสิ่งที่เราค้นหามาตลอดเจอในสิ่งที่เราทำตกหายในบ้านของเราเองพอเราเจอปุ๊บคราวนี้มันก็พรั่งพรูเลยครับสุดท้ายมันก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้แล้วก็จะมีอีกสามเพลงซึ่งจะรวมมาเป็น อี พี อัลบั้มชื่อ อี พี อัลบั้มว่า All In
พอที่น้องก็ส่งมาว่าเพลงกรเนี่ยไอ้เหี้ยกูก็คิดว่ากรไหนกรโรเซ่ป่าวะไอ้เหี้ย งงมากแต่พอจนกระทั่งว่าได้ฟังอ่ะพี่กลับรู้สึกว่านี่คือแม่งแนวดนตรีที่ทุกคนน่ะรอมาโดยตลอดว่านี่คือเป้มาโดยตลอดเลย
เออ ใช้คำว่ามันสมวัยพี่ผมว่ามันมันเป็นเรื่องประสบการณ์ที่มันแบบสั่งสมมาแล้วก็การตกผลึกต่างๆในช่วงเวลาที่เราแบบเรียนรู้หรือว่า
อืมอืม
ศึกษาหาตัวเองมาโดยตลอดสุดท้ายผมว่าณตอนนี้ผมคิดว่าผมเจอตัวตนที่แท้จริงของผมแล้ว
ดีใจด้วยจริงๆมันเหมือนกับการที่คุณเจอตัวจน
ขอบคุณมากครับพี่
เจอตัวจน
ตัวจน สุดท้ายมันเหมือนกับตอนที่เราไปค้นหาชีวิตชาวร็อกอยู่ไหมเหมือนตอนนั้นไหม
อ่าว่าแล้ว ว่าแล้วมันต้องมาวนทางนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็เป็นเรื่องอ้าวมันก็เป็นเรื่องถูกไหมล่ะตอนนั้นเราไปค้นหาถูกไหม
เรียก เรียกว่าแชร์ประสบการณ์ก็แล้วกัน
อ่า
ในการเล่นดนตรีหรือว่าการทำอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งเงี้ยผมว่าประสบการณ์มันไม่ได้มีอยู่แค่เฉพาะในห้องการทำงานอย่างเดียวมันไม่ได้อยู่แต่เฉพาะเวทีมันอยู่ล่างเวทีก็มี
ครับ อ่า มีสบตายังไงเวลาเราจะไปดูเอ๊ะหนังสือเล่มนี้น่าค้นหา
ผมว่าอันดับแรกก่อนเราต้องดูก่อน
มึงกล้ามากนะพากรมาด้วยเนี่ยกูบอกเลยใจมึงถึงมากเลยรู้อยู่แล้วนะพี่ต้องถามเรื่องนี้เนี่ย
<laughs> ผมก็ไม่คิดว่าพี่จะพูดเสียงดังขนาดนี้เออลูกผมก็สองคนแล้วไม่หรอกจริงๆแล้วผมว่าจริง
หาตังค์ไว้เยอะๆนะบอกเลย
เออเป็นไงเป็นไงเออตะกี้ตะกี้ที่เป็นไง
น่ารักมากเอาจริงๆนะพี่อะตั้งแต่แรกพี่บอกเป้ตอนนั้นที่เรามาเจอกันอะพี่ดูที่เป้ลงใน
ครับ
ไอจี อะแม่งโคตรน่ารักเลยแล้ววันนี้พอเห็นว่าโตนะพี่ว่าส่งนะแล้วยิ่งเป็นทวินด้วยเนี่ยพี่ว่านะพี่พูดเลยประโยคแรกผมพูดกับเป้เป้หาตังค์ไว้เยอะนะเป้นะ
ครับ หรอกมั้ง
อ่ะเอากลับมากลับมาตอนนั้นชีวิตเราไปตามหาอยู่อ่ะแล้วเป็นไง
ผมผมว่ามันเป็นเรื่องของวัยด้วย
เออ
พอเราอยู่ในช่วงเวลาที่เราเล่นดนตรีทุกวันบ้านเป็นโรงแรมตื่นมาตอนเช้าอยู่ในรถตู้หลับไปก็อยู่ในรถตู้ทุกที่มันไม่เป็นหลักแหล่งพี่ผมว่าความรู้สึกของเราในแต่ละที่เราอยากจะมีจุดจดจำในแต่ละที่ของเราบางที่เราจำเป็นอาหารบางที่เราจำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวบางที่เราก็จำเป็นคน
อืม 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 เจ้าบทเจ้ากรเปรียบเทียบดีไม่แปลกใจเลยทำไมผู้หญิงชอบชอบเป้เนี่ย MVL นี่มันเป็นคนเจ้าบทเจ้ากรแม่งฝีมือเด็กเชียงใหม่อะเนาะเอออู้กับเมืองไหนก่อ
ได้กล้าได้กล้า
เออ
พี่ชงให้ผมผมก็เลยต้องพูดไม่หรอกผมว่าเป็นมันเป็นเรื่องวัย
นี่ แต่แต่สุดท้ายแล้วพอผมมารู้ว่าวันนี้เขา settle ตัวเองแล้วอะผมว่าแววตาของเป้เรามีโอกาสได้ไปออกรายการแล้วเป้พูดมาคำหนึ่งว่าเนี่ยนี่คือช่วยชีวิตหลังจากนี้คือเพื่อสำหรับน้องกรเลยโดยเฉพาะ
ใช่ มันกลายเป็นครอบครัวครับพี่ผมเริ่มเข้าใจว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงรักกันมากเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อเราหายใจเพื่อใครคนนึงที่อยู่ข้างๆเรามันจะทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย
อืม ไอสัตว์ขนลุกเลยเฮีย
จริงอ่ะอันนี้คือพูดพูดคมนะมันทำให้ชีวิตของเรามันเดินไม่ผิดพลาดมากจนเกินไปมันทำให้เรารู้สึกว่าเราชั่งใจทุกครั้งที่เราจะทำผิดพลาดเรียกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังจะเดินไปในทางที่เราคิดว่าเฮ้ยเอาสนุกหน่อยนะเอานิดนึงนะพอหน้าเด็กๆสองคนที่อยู่ที่บ้านที่เขานอนรอเราอยู่พอเขาแวบเข้ามาปุ๊บมันทำให้เรารู้ได้เลยว่าเฮ้ยความสนุกชั่วครั้งชั่วคราวมันสู้ความสุขตลอดชีวิตของเราไม่ได้
นี่เรื่องจริง อืม แต่มีคิดถึงไหมว่าจากเดิมที่เราเป็นแบบว่าผู้นำของในทุกๆเรื่องออกไปจะขึ้นวงอะไรก็ตามวันนี้เห็นบอกว่าคุณต้องรับเงินเดือนคุณไม่รู้ว่าคุณทำงานเนี่ยได้ไปเท่าไหร่คือยังไงคือชีวิตตอนนี้คือมันมันกลับตาลปัตรเลยนะ
เอ่อเรียกว่าผมเป็น founder ของบริษัท เอ็ม วี แอล Solution
อ่า อ่าเป็น founder
แต่ณตอนนี้สิ่งที่ผมได้คือเงินอาทิตย์ซึ่ง
ซึ่งไม่ต่างอะไรกับผู้เดินเอกสารอะไรทั่วไป
ทำนองนั้นผมว่าจริงๆแล้วอาจจะน้อยกว่าผู้เดินเอกสารด้วยซ้ำในบางครั้งเงินอาทิตย์ของผมถ้าผมแจ้งว่ายังใช้ไม่หมดผมก็จะไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเบิกในเงินใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะหมดหรือไม่หมดผมต้องแจ้งหมดไว้ก่อนไม่งั้นผมจะไม่มีโอกาสได้เงินก้อนใหม่
เออ จริงหรือไม่ครับคุณเป้ MVL ด้วยความที่คุณมีความน้อยเนื้อต่ำใจในการจะได้รายได้เนี่ยคุณถึงขั้นต้องถามภรรยาคุณว่าบ้านเราจนขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ สมัยก่อนเนี่ยเราเราแบบชอบกินอาหารญี่ปุ่นชอบกินแบบก็ชอบกินแบบปลาดิบช่วงฤดูไหนที่มันแบบปลาชนิดนี้อร่อยอร่อย
อืม อ่า
ผมอยากจะพาแฟนไปกินอยากพาลูกไปชิมอยากพาอะไรเงี้ยกินสักครั้งสองครั้งครั้งที่สามเอาละเริ่มละเราเราไม่น่าไปกินบ่อยขนาดนั้นนะพี่พี่เป้เราไม่ควรไปกินขนาดนั้น
อืมอืม ใครเป็นคนพูดประโยคนี้
น้องกรเป็นคนพูด
จับหน้าเขาซิน้องกรเขาอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นเขาจะเริ่มพูดว่าแบบจริงๆเราไม่สามารถจะแบบใช้ชีวิตแบบนั้นได้ตลอดเวลานะเราก็คิดในใจว่าแค่กินข้าวมื้อเย็นมื้อหนึ่งเนี่ยนะกับการที่เราทำงานมาตลอดชีวิตเราประมาณยี่สิบปีที่เราไม่มีเงินเก็บที่จะแบบทำให้ความสุขของครอบครัวเรามันถูกเติมเต็มด้วยเงินแค่นี้ไม่ได้เหรอเคยถามเขาว่านี่เราไม่มีเงินขนาดนั้นเลยเหรอน้องกรบ้านเรามันไม่มีขนาดนั้นเลยเหรอมันเพราะอะไร
อืม อืม ซึ่งอันนี้เราพูดด้วยอารมณ์จริงไหม
ผมใช้คำว่าผมน้อยใจแล้วกันคือน้อยใจที่ว่าไม่ได้น้อยใจที่ว่าตัวเองอยากกินแล้วไม่ได้กินนะแต่น้อยใจตรงที่ว่าผมอยากพาเด็กๆกับภรรยาผมไปกินแต่เหมือนกับภรรยาผมเนี่ยเป็นคนพูดมาเองว่าเบรกขึ้นมาเองเลยว่าอย่าเลยไว้รอสบายกว่านี้ค่อยไป
อืม ซึ่งจริงๆก็ไม่ผิดนะน้องกรณ์คือเขาคิดในมุมของว่าครอบครัวลูกจะกินอะไรต่อแต่น้องเป้เนี่ยคิดในมุมของความสุขเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้กับเขาเขาไม่ได้ให้ตัวเองซะด้วยซ้ำ
ใช่ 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 ใช่
อยากให้ครอบครัว
ใช่
แต่ซึ่งก็เข้าใจไง
สุดท้ายมันคือการ balance พี่เมื่อมาถึงวันหนึ่งวันเนี้ยมาถึงก่อนหน้าที่ผมจะมาหาพี่ซีเนี่ยผมเพิ่งย้ายบ้านเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่วันเนี้ยจะเป็นบ้านเลิกวันแรกที่ผมจะเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่นอนคืนแรก
เออ วันนี้เลย
วันนี้เลยนี่แหละคือผลของสิ่งที่น้องกรณ์ใช้คำว่าอดออมมาตลอดผมได้มีบ้านหลังใหม่ให้ลูกได้วิ่งเล่นมีคลับเฮาส์ดีๆให้ผมได้ออกกำลังกายลูกๆได้มีพื้นที่ได้เจอเพื่อนๆในหมู่บ้านซึ่งดีมากๆอยู่ใกล้กับโรงเรียนที่เราวางไว้ว่าอนาคตของเขาจะอยู่ตรงนั้น
อืม อืม
น้องกรณ์คิดไว้หมดแล้วเรียบร้อยแล้วเงินทั้งหมดตรงนั้นถูกเอามาลงไว้กับครอบครัวและอนาคตของลูก
ดังคำโบราณที่เขาบอกว่าเชื่อภรรยาไว้แล้วชีวิตจะสบายจริงหรือไม่ครับ
ใช่ ต้อง จริงครับจำไว้ว่าเมียถูกเสมอแล้วจะสบายใจ
พูดอย่างนี้ไม่ค่อยดีเลยไม่น่ารักเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันก็มีผลต่อชีวิตพี่เลยนะเนี่ย
โอ้โหพี่ของพี่อ่ะยังดีตรงที่เขาแค่ชอบดื่ม
น่าจะเรียกแดกมากกว่านะเป้ก็เห็นกับตาตัวเองอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> วันก่อนเนี่ยเออเออ
วันนั้นน่ะเดินไปเดินมาหลายรอบไหมล่ะ
พี่นี่คือขอกลับกี่โมงนะ
ประมาณตีหนึ่งกว่าไม่ว่าตีหนึ่งครึ่ง
คุณเอมี่
ประมาณตีห้าครับตีสี่ตีห้า อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ
อยู่ในงานเดียวกัน
อยู่ในงานเดียวกันเป้ขึ้นเวทีก่อนแล้วก็มานั่งแล้วก็เดินมาแล้วผมก็เห็นน่ะอยากไปนั่งด้วยแหละแต่ว่าคือวันรุ่งขึ้นต้องทำงานที่เป้นั่งเป้จะนั่งข้างนอก
เออ ใช่
แล้วก็จะเห็นเหล่าศิลปินผ่านไปผ่านมาเป้เดี๋ยวพี่กลับก่อนนะนู่นนี่นั่น
คนเดินออกมาตลอด เอาพี่ไปไหนอะพรุ่งนี้มีงานเช้า
ต้องกลับบ้านเออมีงาน
แล้วพี่เอมี่อะ ที่อยู่ข้างในอย่างนี้ไม่เรียกว่าดื่ม
น่าจะเรียกแดกมากกว่า ก่อนหน้านี้เป็นชีวิตชาวร็อกอะไรก็ตามแต่วันนี้บอกเลยว่าชีวิตเขามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่ามากอืม
ครับ มากครับพี่ ผมเริ่มเข้าใจว่าความสุขกับความสนุกมันมีจุดแบ่งแยกพี่ความสนุกมันจะวูบวาบไม่เสถียรไม่สม่ำเสมอแต่ความสุขอาจจะไม่วูบวาบแต่ความสม่ำเสมอของมันมีสูงมันทุกๆวันมันเหมือนน้ำเปล่าที่เรากินมันอาจจะไม่อร่อยแต่มันขาดไม่ได้
แหม
มันคือความสุขที่จำเป็นแต่มันไม่จำเป็นจะต้องที่จะแบบว่าหวือหวา
อืม หวือหวา
ขนาดนั้นไม่จำเป็น
มันได้แค่เสียวผมพูดจริงอันนี้จากใจเลยนะเสียวนี่คือตื่นเต้นนะแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วว่า at the end of the day คือไม่ได้มีความสุขเลย
ใช่ ความรู้สึกผิดที่ตามมาหรือหรือผลต่างๆที่ตามมาการที่เราต้องไปตามรับผิดชอบในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะสนุกแค่วันเนี้ยวันเดียวเนี่ยบางทีมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะเอาครอบครัวของเราไปเสี่ยงได้ใช้คำนี้ใช่ไม่คุ้ม
อืม อืม ไม่คุ้มเรียกว่าไม่คุ้มไม่คุ้มทุกเพลงส่วนใหญ่เป็นเพลงที่เป้แต่งเองทั้งหมดไหม
ไม่คุ้ม ครับ อยู่แล้วครับแต่งทั้งหมดตั้งแต่อัลบั้มแรก
เอาการแต่งเพลงเอา skill เนี้ยมาจากไหนอะ
ตอนเด็กๆผมเป็นคนชอบแต่งกลอนก็จีบสาวทั่วไปแหละพี่ก็ว่าง่ายๆก็
อ่ามาแล้วก็เข้าใจ
เด็กๆเฉยๆนะว่าเรื่องปกติ
ถูกไหม ถูกไหม ถูกไหม
พอโตขึ้นมาปุ๊บก็เริ่มลองแปลงเพลงพี่แต่แปลงเพลงที่ว่าไม่ได้แปลงแบบเหมือนแบบแปลงเป็นเพลงตลกอะไรอย่างงี้นะสมมติว่าเพลงไหนเป็นเพลงอกหักแปลงให้มันกลายเป็นเพลงสมหวังอย่างแบบผมเคยมีเพลงนึงที่ผมชอบมากเพลงของ
อ่า
Blackhead ชื่อเพลงว่าอย่าเสียน้ำตาอย่าไปร้องไห้ให้เสียน้ำตาอย่าไปรักเขาอย่างที่แล้วมาอ่ะประมาณนี้
อืม
ผมก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็นเพลงแบบสมหวังกลายเป็น
อืม
อยากให้รู้ไว้ว่าฉันรักเธอและจะมีเธอคนเดียวเรื่อยไป และจะไม่มีวันรักใครกว่าเธออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
เนี่ย อย่างเงี้ยดีเวลาพี่แปลงนี่คือมันจะไม่ได้เลยนะสมมติว่าแบบหมอกหรือควันเงี้ยงอกบางๆและควัน
ไป มัน
คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
<laughs>
อยากจะถามดูว่าเธอมีผมงอกหรือยังอะไรเงี้ย
เออ <laughs>
คือมันเป็นเด็กเกเรอะ
ผมไม่ชอบผมชอบ
แต่พี่ว่าพี่เบิร์ดไม่ชอบ
<laughs>
เฮ้ยแต่แบบเป้เก่งอะแล้วมันมาจากไหนด้วยความว่าเป็นคนชอบแต่งกลอนคือ
ใช่
เวลาเป้แต่งเนื้อมาก่อนหรือทำนองมาก่อน
มันมาพร้อมกันพี่ ส่วนใหญ่ของผมอะเวลาผมเขียนเพลงผมจะเขียนจากคอนเซปต์หรือเขียนจากแบบพวก main idea ก่อน เช่น รักเราไม่เท่ากัน ผมจะได้คำคำนี้มาก่อน
โอ้ยเชี่ย
แล้วภาพที่ผมเห็นในหัวคือรักเราไม่เท่ากันมันจะเป็นตาชั่งอะพี่ ความรักคนนี้เป็นแบบนี้ ความรักคนนี้มันจะหนักกว่า ผมก็เลยคิดขึ้นมาได้คำหนึ่งเขาบอกว่าคำคำเดียวกันจากคนคนบางคนก็ต่างแล้วนะ
ไอ้สัตว์
ถูกป่ะ เพราะว่าความรักหรือว่าคำว่ารักอะใครพูดก็พูดได้
เป้เวลาพี่จะส่งคำดีๆหาเมียพี่โทรหาเป้ก่อนได้ปะ
ได้ดิ
คือความรักของมนุษย์เราอ่ะไม่เคยเท่ากันเลย
ถูกต้อง และนี่คือเหตุผลแรกและเหตุผลเดียวที่ทำให้คนสองคนจบลง เมื่อความรักคนสองคนมันไม่เท่ากัน แค่นั้นมันจบแล้วพี่
ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของเป้หรือว่าเป็นเรื่องของใครก็ได้
แบ่งรับแบ่งสู้พี่ประมาณสักหกสิบ สี่สิบ หกสิบคือของผมสี่สิบคือจะเป็นเรื่องที่แบบผมเจอตามแบบเพื่อนบ้างอ่านเจอบ้างหรือได้รับ inspiration มาจากเพลงของคนอื่นบ้างก็มี
อ่ะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เป้ MVL เมื่อกี้แอบบอกแล้วเหมือนกันเพลงวันนี้คือเพลงก่อนแต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีเพลงอะไรอีกแล้วจะเป็นยังไงให้คุณผู้ชมได้ติดตามอะไรยังไง
ใช่ ใช่ จะมี อี พี อัลบั้มครับชื่อว่า All In มีทั้งหมดสี่เพลงด้วยกันตอนนี้ทำเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่แบบ mix down กับ mastering นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองมั่นใจว่าภายในปีนี้จะได้ฟังกันแน่นอนเร็วๆเนี่ยจะมีอีกเพลงหนึ่งปล่อยออกมาด้วยอยากให้ฟังเพลงนี้ก่อนเพลงกรเนี่ยเพิ่งปล่อยเมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมาครับฝากไว้ด้วย
อืม
เอ็ม วี ก็สวยมากใช่ใช่
โคตรเท่เลยฝรั่งฝรั่ง
แล้วที่สำคัญที่สุดมี featuring กับสุดยอด featurer ที่ดังที่สุดในประเทศไทย
ฮะ
พี่ก๊อฟ Fucking Hero คนคนนี้น่าจะทำอาชีพเป็นศิลปิน
fucking hero
featuring ที่มากที่สุดในประเทศไทยแล้ว ถูกป่ะ อาชีพของเขาเลยนะ คือเยอะที่สุดในประเทศไทย
ฮะ
แล้วเขาแล้วเขามี attitude เรื่องการ featuring ของเขาเปลี่ยนไปเยอะมาก ผมผมเพิ่งเจอบทสัมภาษณ์เขาอันนึงในรายการรายการหนึ่งเขาบอกว่าสมัยก่อนเขาเคยน้อยเนื้อต่ำใจว่าเขาไม่มีอัลบั้มเป็นของตัวเอง
อืม
ไม่มีเพลงที่เป็นของเขาจริง ๆ เลยมีแต่เพลง featuring แต่เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วพอมาถึงวันนี้การ featuring ของเขามันเหมือนกับการเอาแรปของเขาไปใส่ในแนวเพลงใดก็ได้เนี่ยคือการเป็นน้ำที่แท้จริง อยู่ในภาชนะใดก็เป็นสิ่งนั้น
โอ้โหนี่
เจ๋ง
มึงเป็นลูกหลานสุนทรภู่ป่ะกูถามจริงไอ้นี่มันมาแม่งตลอดเวลาเลยจริงๆและนี่คือเป้
<laughs> เออ เออ
MVL ครับผม
ขอบคุณครับ
วันนี้ขออนุญาต feat หน่อยเพลงนี้ผมพูดจริงๆนะไม่มีเวลาซ้อมเลยรู้ล่วงหน้าสามวันว่าจะได้คิวเป้เอาเลย
สบายมาก
แล้วผมบอกเป้เลยเป้มึงแรปนะ
<laughs>
<laughs> วันนี้ขออนุญาตร้องเพลงนี้หน่อยฝากด้วยเป้
ได้เลยได้เลยครับพี่
MVL ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ได้เลยพี่ ขอบคุณมากครับ
เคยบอกกับเธอไว้ ว่าฉันจะไม่เป็นไรถ้าเราจบลงเรื่องก็ขี้พง และขอให้เธอนั้นจงอย่าลำบากใจ จะเจอคนนั้นที่ดีกว่าฉันที่พร้อมดูแลตลอดไป ไม่เป็นไร
แต่ เมื่อวันที่เธอจะไปไม่รู้ทำไมมันเริ่มหวั่นไหวไม่เหมือนที่พูดมา อยากอวยพรให้เธอได้เป็นสุขใจแต่มันกลับทำไม่ไหวสุดท้ายก็มีแต่น้ำตา ลืมไปหมดแล้วที่เคยบอกไว้สัญญาสัญญา ตอนนี้รู้เพียงแค่ว่า ชีวิตไม่มีคุณค่าเมื่อเธอไป
ยังจดจำไม่ลืมไม่ลืมยังทำเหมือนว่าเธอนั้นยังอยู่ทั้งที่ใจพอรู้เธอคงไม่กลับมาไม่มีวัน
ที่ยังคงหายใจอยู่ เพราะฉัน
ยังใช้ชีวิตทุกวันเหมือนยังมีเธอ
เหมือนเธอนั้นยังอยู่ เหมือนเราไม่เคยจาก
เหมือนวันที่ยังรักรักเธอไม่เคยเปลี่ยนเหมือนเธอนั้นยังอยู่ เหมือนเราไม่เคยจากเหมือนวันที่
รักรักเธอไม่เคยเปลี่ยน Let's go
จะไม่มีวันเสียใจเลยฟังนะถ้าไปแล้วมีความสุขก็ฉันก็พร้อมหมดพันธะตอนนั้นก็คิดในใจอะคำพูดเราเท่จังว่าประมาณว่าปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยังว่าถูกพ่อกวียุคอังวะก็นึกว่ามึงเป็นลีคิมหัวเสียสละคนรักให้ได้ยอมให้คนนั้นคนเนี้ยชิมควงสุดท้ายก็ทำไม่ได้ก็เพราะหัวใจข้างซ้ายริมสู่มันสลักว่ารักเธอแม้รู้สายน้ำไม่รินทวนเหลือแต่น้ำตารินทวนคร่ำไปใจเจ็บชีไอ้ลูกที่เก็บคิดพ่อพระเอกคนนั้นนั้นได้แค่เตะปี๊บเพราะมันเจ็บชิบเธอจากไปแล้วยังคิดถึงเธอทุกเจ็ดวิก็เพราะชีวิตคนเราว่ามันไม่ใช่เน็ตฟลิกฉันยอมพลิกมิตรบัตรสัตว์ว่าจะไม่เป็นไรเพราะทุกๆคืนเวลามองฟ้ายังถามว่าเธอเป็นไงยังคงร้องไห้คิดถึงแต่เธอในคืนพระจันทร์เต็มใบและแม้ว่าฟ้าไม่เป็นใจเธอยังเป็นรักล้นเต็มไปแต่นับจากนี้เธอไม่หวนมาแต่ยังจะรักชั่วเป็นไป
ยังจดจำไม่ลืมไม่เลือนยังทำเหมือนว่าเธอนั้นยังอยู่ทั้งที่ใจก็พอรู้เธอคงไม่กลับมาไม่มีวัน
ที่ยังคงหายใจอยู่ เพราะฉันยังใช้ชีวิตทุกวันเหมือนยังมีเธอ
เหมือนเธอนั้นยังอยู่ เหมือนเราไม่เคยจาก
เหมือนวันที่อยู่รักรักเธอไม่เคยเปลี่ยนเหมือนเธอนั้นยังอยู่ เหมือนเราไม่เคยจากเหมือนวันที่อยู่รักรักเธอไม่เคยเปลี่ยน
วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับ ที่นี่เลยฮะ Darwin Coffee and Cafe นะครับสถานที่แห่งนี้อาหารอร่อยมากนะครับ บริการดีมาก ๆ เลยนะครับ มีทั้งคราฟต์เบียร์มีทั้งกาแฟ มีทั้งขนมให้ทาน และที่สำคัญนะครับสถานที่ที่เราถ่ายวันนี้คือวินเซนต์ทางด้านบนนะครับ บรรยากาศดีมาก เปิดทุกทุกวันมีคอนเสิร์ตทุกเดือนเลย มาเช็คอินกันได้นะครับ ตรงนี้สถานที่แห่งนี้คือประดิษฐ์มนูธรรมฝากไว้ด้วยครับกับ Darwin Coffee and Cafe ครับขอบคุณมากครับ